ดาวแปดแฉกโพสต์รอลุ้นข่าวดีข่าวใหญ่คงถูกใจหลายๆคนเร็วๆนี้น่าจะเป็นข่าวลุงพลมั้ง นะ คิดว่าลุงพลหรือเปล่าอ่ะ ส่วนใหญ่คนก็อยากจะ รู้ว่าลุงพลจะติดคุกไหมโดนประหารชีวิตไหม นะ อย่าทำให้เขาสมหวังนะ นะครับ นะครับเนี่ยเขาบอกข่าวดีข่าวใหญ่ เร็วๆนี้ถูกใจหลายคนใครเสี่ยแป้งจะมอบตัวหรืออะไรหรือใคร หรือตะพล ตอนนี้ก็ไม่มีใครดังเท่าตะพลแล้วนะ มีข่าวได้ทุกวันน่ะ นะพูดก็แกว่งหาตีนทุกวันนะเป็นคนมีบุคลิกพิเศษ พูดแล้วตีนเข้า เดิมมีโทรศัพท์มือถือ3เครื่องตะพล โมโหทุบทิ้งไป2เครื่องคงเหลือเครื่องเดียวเอาไหนว่าเป็นคนธรรมะธรรโมอ่ะเห็นสวดแม่งไหว้พญานาคอยู่นั่นน่ะ นะเนี่ยเขาบอกมี3เครื่องทุบทิ้งไป2เครื่องคงเหลือ1เครื่อง กระทั่งเกิดเรื่องสลด มีเพียงเครื่องเดียวอยู่กับจำเลยที่2ก็คือเมียจึงเป็นไปไม่ได้ที่จำเลยที่2เมียจะโทรหาผัวเครื่องเดียวโทรยังไงว่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวสมมติผมทำตัวเป็นยายแตนนะ เหรอพลเหรอนี่แตนพูดนะ แล้วก็ส่งไปจ้าแตนอ๋อ กูไม่แปลกใจโดน20 ปีพวกนี้ โทรศัพท์แม่งมีเครื่องเดียวเล่นอะไรเขาเรียกอะไรเชื่อมอะไรเชื่อมจิตนะ แม่งเชื่อมจิตกัน2คนผัวเมียเนี่ย ในโลกนี้ก็ไม่เคยเห็นผัวเมียไหนละเอียดใจขนาดนี้นะเคยเห็นแต่มาเฟียละเอียดใจชาดา ถ้าจะอ่วมช่อง YouTube ลุงพล FC ยอดวิวร่วมเฉียดพันล้านต้องเสียภาษีเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห แล้วนี่เราก็ได้เงินเข้าหลวงแล้วที่ เศรษฐายิ่งต้องใช้เงินเอาไปแจกอยู่พอดีเนี่ยยังไงไงก็เอาบ้านลุงพลไปก่อนนะ8 ไร่ที่ดิน8 ไร่พญานาคอีกตัวหนึ่งนางรำอีกเท่าไหร่ล่ะ โอ้โหนี่ช่วงนี้ก็ช่วงที่จะมีเงินเข้าหลวงแล้วนะ
เรามาต่อกันที่ทางด้านของเพจดังกันต่อนะคะ เพจดังได้แฉช่อง YouTube ของนายชัยพล และ FC ยอดวิวเฉียดพันล้าน ต้องเสียภาษีเท่าไหร่ งานนี้นายชัยพลอ่วมแน่ ยังคงตามติดในประเด็นของนายชัยพล ภายหลังตกเป็นจำเลยในคดีน้องชมพู่ถูกศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก 20 ปี ซึ่งภายหลังจากที่มีคำพิพากษาดังกล่าว ก็ส่งผลกระทบต่อนายชัยพล รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงหลายราย โดยเฉพาะกล่องดวงใจช่อง YouTube ของนายชัยพลและแตนอย่างช่องลุงพลป้าแต๋น แฟมิลี่และลุงพลป้าแตนชาแนล ที่มียอดวิวรวมเกือบ200 ล้านวิว ถือเป็นท่อน้ำเลี้ยงหลักต้องบินหายไป นอกจากนายชัยพลและแตนแล้ว บรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ FC หลายช่อง ที่ยอดวิวหลักล้านเช่นกัน ก็ประสบปัญหาช่องบิน บางส่วนกำลังจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาท รวมถึงมีบางส่วนสละยาน สวมคอนเวิร์ตกับนายชัยพล แม้จะเคยติดสอยห้อยตามกันมาหลายปี หลังจากปัญหาเรื่องคดีความ และปัญหาส่วนตัวกับนายชัยพล โดยเฉพาะเรื่องของเงินรายได้จากช่อง YouTube ขณะที่เพจดราม่าแอดดิทยังคงเกาะติดเรื่องราวของนายชัยพล โดยเฉพาะประเด็นช่อง YouTube ของนายชัยพล และบรรดาเหล่า FC ยูทูบเบอร์ที่ถือเป็นท่อน้ำเลี้ยงหลักของกลุ่มคนเหล่านี้ โดยได้มีการเปิดข้อมูล สถิติยอดวิวช่อง YouTube ของนายชัยพล และช่อง YouTube ของบรรดา FC ยูทูบเบอร์ที่รวมกันแล้ว มียอดวิวมหาศาลเกือบ 1,000 ล้านวิว โดยระบุว่า สถิติของ channel ลุงพลและ channel ของบรรดา FC อันนี้รวมเฉพาะตัว top ที่ยอดวิวสูง ยังมี channel ยิบย่อยที่ยอดวิวหลักล้านอีกเยอะ โดยเฉพาะที่รวมมาในภาพ ก็ได้ 900 ล้านวิวแล้ว เยอะจริงๆ ว่าแต่ไม่เคยดู channel พวกนี้ ใครเคยดูบอกหน่อย เขาดูอะไรกัน และก่อนหน้านี้นั้นทางเพจดราม่าเอ็ดดิทยังได้เปิดเผยข้อมูลอีกว่า ล่าสุด channel FC ลุงพลหลาย channel ที่ยอดวิวรวม100 ถึง 300 ล้านวิว เยอะจังเว้ย ซ่อนคลิปเกือบหมด channel และแจ้งยุติการนำเสนอคลิปแล้ว รวมถึงได้มีการแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม ระบุว่า บางคนบอกเลิกทำเพราะรายได้ลดลง เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่า บางคนบอกทำต่อแล้วเสี่ยงเรื่องกฎหมาย ขอยุติก่อนดีกว่า ภายหลังที่โพสต์เหล่านี้ถูกเผยแพร่ ได้มีชาวเน็ตจำนวนมาก เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางว่า ผู้ชมเข้ามาชมอะไรในช่อง YouTube ของลุงพล รวมถึงบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ FC และมีบางส่วนเรียกร้องให้มีการตรวจสอบการเสียภาษีของช่องยูทูบเบอร์เหล่านี้สรรพากรมาตามแผนที่นี้ด่วนเลย รับรองผลงานเก็บภาษีทะลุเป้าขึ้น2 ขั้นแน่นอน ซึ่งทางเพจดราม่าเอดิทก็ได้มีการโพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับ channel YouTube มียอดวิวเป็นล้าน ว่ามีการจ่ายภาษีหรือไม่อย่างไร ทำ channel YouTube มียอดวิวเป็นล้านเลยหรือพี่ จ่ายภาษีอย่างไรไปดูกัน สมมุติยอดวิวสัก100 ล้านวิว ก็จะมีรายได้ประมาณ3 ล้านวิว ก็เอาไปรวมในภาษีเงินได้สุทธิ หากต้นทุนถ้ามี และรวมรายได้จากช่องทางอื่นๆ เช่น งานรีวิวสินค้า งานโชว์ตัว งานออกอีเวนต์ แล้วลดค่าลดหย่อนต่างๆ ก่อนไปคำนวณตามฐานภาษี แต่ถ้ารายได้เกิน1.8 ล้าน อย่าลืมจดแวตด้วย ส่วนทางด้านของชาวโซเชียล คุณปุมปุยภูโตก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ ได้โพสต์ข้อความที่ว่า อือหือ รายได้10 ล้าน เสียภาษี 4,000 ใช่หรือไม่ เย็ดเค ไอ้พลนางแตน มึงโดนแน่ๆ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ทำรายจ่ายปลอมแน่นอน สรรพากรจะเชื่อว่างั้น มีความสุขข้ามปีเลย คิดว่ามันจ่ายไหมคะ อย่าทำเราหนีก่อนดีกว่า เป็นสิ้นปีที่มีความสุขมากๆ เรียกให้หนัก เก็บเข้ารัฐให้หมด ใกล้ชิบหายจริงๆแล้วไอ้ผล ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เยอะขนาดนี้ มิน่าล่ะ ถึงได้พยองขนาดนี้ ขอให้มันเสียย้อนหลังเร็วๆและทุกคนด้วย